วันนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับโดยผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับเราก็พามาดูที่แปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับซึ่งเป็นของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราเองนะครับก็คือตัวนี้อายุประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีผ่านไปเราปลูกนะครับบนดินสังเกตดูนะครับดินรอบๆเนี่ยเป็นดินปนหินเราจะปลูกทดสอบนะครับเป็นแปลงสาธิตว่าไอ้ตรงนี้ระยะการปลูกเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะฮะในเมืองไทยคือในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเนี่ยเขาแนะนำมาแล้วว่าสี่คูณสี่เมตรเหมาะที่สุดนะครับแล้ววันนี้ก็มีข่าวดีนะครับแฟนของเถ้าแก่เจืองนะครับเถ้าแก่เจืองนี่คือกูรูเรื่องไม้ฮวงหัวลี่นะครับสายพันธุ์เวียดนามเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่สามารถขึ้นทะเบียนแปลงที่ผลิตสายพันธุ์ดีๆนะครับออกมาจากประเทศเวียดนามเขาทำมาหลายชั่วอายุคนนะครับที่ประเทศเวียดนามคัดสายพันธุ์จนกว่าจะได้สายพันธุ์ที่มันเข้าแก่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสายพันธุ์ตรงนี้ก็คือสายพันธุ์ที่มาจากสวนของเถ้าแก่เจืองนี่เองก่อนอื่นนะครับผมแนะนำนะครับคุณฝนนะฮะคุณฝนนี่เป็นทีมงานของหงมู่ไทยแลนด์นะครับที่ประจำอยู่ที่ประเทศเวียดนามดูแลเรื่องของสายพันธุ์แล้วก็เรื่องของตลาดไม้ในอนาคตว่าไม้เนี่ยเราผลิตแล้วปลูกแล้วเราจะขายยังไงนะฮะตอนนี้ก็คือว่าวิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาผมบินไปประเทศเวียดนามบ่อยมากนะครับไปกับคุณฝนเนี่ยแหละไปหาที่บ้านเถ้าแก่เจืองวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับแฟนของเถ้าแก่เจืองก็ได้เอาน้ำมันนะฮะน้ำมันตัวนี้คือน้ำมันอะไรครับคุณฝน
น้ำมันอัดจากเอ่อไม้เสือดอกค่ะ
ทำจากไม้เสือดอแพงไหม
ใช่ใช่ค่ะ แพงค่ะ
แพงราคาสักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ขวดเล็กอย่างนี้ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท
อันนี้ราคาทำที่โรงงานนะ แต่ว่าราคาขายขายไปมันแพง
ราคาทำที่โรงงาน อ๋ออันนี้นะครับ สามร้อยกว่าบาทนะฮะตีเป็นเงินไทยสามร้อยกว่าบาทอันนี้คือเป็นน้ำมันของเสือดอนะครับอ่าเราก็จะมาพิสูจน์กันดูว่า หอมหอมไหม อันนี้ใช้สรรพคุณใช้ทำอะไรครับ
ใช้เวียนหัวหรือว่าเวลาปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะนวด อันนี้เขาทำเรียนแบบมาจากสมัยก่อนที่เวียดนามยังมีในหลวงอ่ะ
ก็
อันนี้ของในหลวงไซค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นของเป็นของกษัตริย์นะครับเป็นของพระเจ้าแผ่นดินนะครับพระเจ้าแผ่นดินของประเทศเวียดนามนะครับเขาจะมีน้ำมันแบบนี้เป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับที่มาทำมาจากไม้เสือดอตัวนี้เขาเรียกว่าเสือดอเนาะ
แล้วตอนนี้ ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาเวียดนาม
เสือ
ที่จริงก็คือไม้ฮวงหัวลี่นั่นเองแต่เป็นสายพันธุ์เยี่ยหนานเยี่ยหนานฮวงหัวลี่เพราะว่าเราก็เรียกตามจีนนะฮะประเทศจีนคุณฝนวันนี้เขาเอาตัวนี้มาให้ตัวนี้คือทำจากเป็นปากกา
ปากกาทำจากไม้ไม้เสือดอกค่ะ
ทำจากไม้เสือดอตัวนี้
ใช่ค่ะ
นะครับราคาประมาณเท่าไหร่
อันนี้แพงค่ะ
แพงเนาะ
ประมาณห้าหกพัน
ประมาณประมาณ หกพัน บาทนะครับประมาณ หกพัน บาทปากกาอันเดียวนะครับประมาณ หกพัน บาทซึ่งก็ทำจากไม้ ไม้เสือดอนะครับเสือดอก็คือฮวงหัวลี่สายพันธุ์เวียดนามนั่นเองนะฮะลองดูใกล้ๆไอ้ตัวนี้ก็คือน้ำมันนะน้ำมันหอมระเหยที่ทำจากไม้เสือดอนะครับฮวงหัวลี่สายพันธุ์เวียดนามนะครับ ทั้งสองอย่างนี่เป็น เป็นของฝากจากประเทศเวียดนามจากต้นตำรับจากกูรูก็คือเท่าแก่เจืองทำฝากมาให้นะครับก็ถือว่าขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากก่อนอื่นคุณฝนครับคุณฝนรบกวนแนะนำตัวนิดนึง
อ่า คนนี้คือเป็นแฟนเถ้าแก่เจืองชื่อกุ๊กค่ะ
ชื่อชื่อคุณกุ๊กนะฮะคุณกุ๊กเป็นแฟน
ค่ะเขาจะดูแลเป็นเรื่องคัดคัดเมล็ดพันธุ์ของเสือดอก คือเมล็ดที่ประมาณต้นต้องแบบสิบปีขึ้นไป เมล็ดถึงจะสมบูรณ์ส่งออกที่นี่ได้ค่ะ แต่ถ้าเวลาเราซื้อข้างนอกอ่ะ อาจจะเขา เอามาจากแบบต้นสามปีสี่ปี อันนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะคะ
ครับ
ใช่
คุณฝนรบกวนถามถาม แฟนเท่าแก่เจืองนิดนึงว่ารู้สึกยังไงเห็นเห็นอย่างนี้เห็นคนไทยปลูกแบบเนี้ยมีคอมเมนต์ยังไงบ้างจาก
Dạ.
จากคนเวียดนามจากกูรูที่ทำเรื่องนี้มาโดยเฉพาะตั้งนานเนี่ย
Ờ, họ hỏi chị là thấy họ trồng như thế này là đạt yêu cầu chưa? Một năm ấy, cây một năm là đạt.
Một năm này đạt yêu cầu rồi. Ừ, thế này đạt yêu cầu rồi. Chỉ cần mình có cần chị phải nói thêm tỉa cây nữa không?
Dạ, dạ có.
Ví dụ như cây như này là mình mình dòng này như thế này đã đã, đã được rồi, đã cao này là tầm này đã được, không cần phải cắt cành này nữa. Thế này được rồi.
Dạ,
Thế còn ví dụ như cái cây này ạ thì là mình phải tỉa cành thêm, cành bên dưới rồi, mình mình tỉa thêm cành nữa để cho nó một thân như này thôi. Cho một thân cứ cao tầm hai mét rưỡi ba mét ra cành là ok, là là, là được.
dạ.
Chỉ cần thế thôi. Còn chăm sóc như này là, là đạt đạt tiêu chuẩn rồi đấy.
เขาบอกว่าถ้าต้นปีหนึ่งปลูกอย่างนี้ดีมากค่ะ แต่ว่าเอ่อต้นก็จะแบบขึ้นไปประมาณสามเมตรครึ่งถึงสี่เมตรอะถึง
ให้ตัด
จะให้ปล่อยปล่อยกิ่งออกมาเป็นธรรมชาติ
ปล่อย
แต่ว่าถ้าเล็กๆอย่างเนี้ย แนะนำตัดกิ่งเลยให้มันเลี้ยง
ควร ควรจะตัดกิ่งให้เหลือกิ่งเดียวให้เหลือต้นเดียวนะฮะ
ใช่ เหลือกิ่งเดียวเหลือกิ่งใหญ่กิ่งเดียวค่ะ คือเขาบอกว่าถ้าเขาคนไทยปลูกอย่างนี้ดูแลอย่างนี้โอเคดีมากเลย
ดีมากเลย
ใช่ดีกว่าเวียดนามเพราะว่าเวียดนามส่วนใหญ่เขาจะแบบ
ก็คือ
เอ่อปล่อยวางไม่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 แบบไม่ดูแลมากเหมือนที่นี่เหมือนไม่ให้น้ำไม่รดน้ำเขาไม่มีเวลารดน้ำทั้งวันอ่ะ
อ๋อ
คือเหมือนปลูกเหมือนตามบ้านตามที่ มีอยู่อย่างเนี้ยตามปลูกต้นไม้ปกติ
แล้วถามถามเขาหน่อยว่าที่ประเทศเวียดนามมีไหมที่ปลูกบนเขาแบบเนี้ยที่ชันๆลาดชันแบบเนี้ยบนหินบนอะไรเนี่ย
À, ông ông hỏi là ở bên mình là trồng theo rừng theo kiểu đồi như thế này chưa?
Đúng rồi.
ที่ที่ บ้านเขามีค่ะที่
Trồng theo như này.
บ้าน
Bây giờ
มีใช่ไหม
เขาปลูกเยอะเอ่อเฉพาะบ้านเขานะเพราะสมัยก่อนที่เขาทำคัดเลือกเสือดอกใหม่ๆอ่ะ ก็คือคนอื่นก็ไม่เชื่อใจคนอื่นก็ไม่เชื่อว่าเอ่อต้นอันนี้จะให้ราคาดีให้ไม้ดีส่งออกได้ขนาดนี้
ราคาแพง
ใช่แต่บ้านเขาอะทำบ้านเดียวแล้วตอนนี้บ้านเขาจะมีดอยหนึ่งที่มีแบบประมาณร้อยต้นที่สิบห้าปีขึ้นไปอะ
ดังมาก ครับ
ถึงจะได้ได้ออกใบคน เดียวของประเทศเวียดนามที่
คนเดียวของประเทศเวียดนามที่สามารถทำเป็นแปลงพ่อแม่พันธุ์ได้
ใช่ ใช่
แล้วแล้วรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรของกระทรวงเกษตรของประเทศเวียดนาม
ใช่ ถูกของเวียดของเวียดนามใช่
โดยตรงเลยเป็นเจ้าเดียวใช่ไหมฮะ
ก็คือที่เวียดนามเขาเรียกว่า Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn
เป็นเจ้าแรก
ใช่เจ้าแรก
เป็นเจ้าแรก
เจ้าเดียว
และเจ้าเดียวตอนนี้ยังไม่มีเจ้าอื่นมาทำ
ใช่ค่ะ มีเจ้าอื่นมาทำแต่ของเขาอ่ะไม่ไม่ทำไม่ได้เพราะว่าต้นพันธุ์มันเอ่อแค่หกเจ็ดปีมันไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคือทางทางการก็ต้องให้แบบกี่ปีนะสิบ
ใช่ค่ะ
สิบห้าปีขึ้นไป
สิบห้าปีขึ้นไปแต่ว่าของเขาบ้านเขาอ่ะจะมีต้นสามสิบปีสี่สิบปีต้นแม่อะ
สิบห้าปีขึ้นไป ครับต้น สามสิบสี่สิบ ปีเป็นต้นแม่มาจากการปลูกไม่ได้มาจากป่า
ใช่ มาจากการ
นะครับ อธิบายนิดนึงนะครับการที่เราไปติดตามของเถ้าแก่เจืองนะครับซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศเวียดนามแล้วในเรื่องของไม้สายพันธุ์เวียดนามฮวงหัวลี่นะฮะหรือว่าเสือดอ เสือดอเนี่ยคนที่ทำเป็นเจ้าแรกและมีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเถ้าแก่เจืองซึ่งเป็นแฟนของ คนนี้นะครับคนนี้ก็คือเป็นแฟนของเถ้าแก่เจืองนั่นเองเขาตามมาดูถึงที่นี่นะครับเถ้าแก่เจืองมาไม่ได้นะครับติดธุระแต่ว่างานนี้ก็คือภรรยาของท่านก็มามาเยี่ยมถึงที่สวนนะครับว่ามาดูว่าคนไทยก็ปลูกไปถึงไหนกันแล้วนะฮะเมื่อก่อนปัญหาของประเทศเวียดนามเหมือนกับประเทศไทยตอนนี้ครับปัญหาของประเทศเวียดนามก็คือว่าเมื่อก่อนเถ้าแก่เจืองทำเนี่ยปลูกคนเดียวทำแบบเนี้ยบ้าๆบอๆเหมือนผมเนี่ยใครก็มองว่าบ้านะฮะใครก็หาว่าบ้าคือไม่รู้จะปลูกทำไมไม้มันไม่น่าจะแพงหรอกไม่เชื่อหรอกว่ามันจะแพงแต่ทุกวันนี้เถ้าแก่เจืองดังมากนะครับทั้งประเทศเวียดนามมีคนไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุรายการช่องต่างๆนะครับเข้าไปถ่ายทำที่สวนของเถ้าแก่เจืองแล้วก็ไปถามว่าไม้ตัวนี้มันแพงมันแพงคือทุกวันเนี้ยทุกคนในประเทศเวียดนามรู้นะครับว่าเสือดอเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศเวียดนามแล้วมีตลาดส่งออกยังประเทศจีนไม่อั้นนะฮะมีขนาดไหนก็ไม่พอถามคุณฝนหน่อยครับว่าสถานการณ์ไม้ ตัวนี้ในประเทศจีนเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างในเวียดนาม
ตอนนี้ถ้าถ้าเหมือนที่หนูไปดูที่บ้านเขามานะตอนนี้เวลาไม้เขาไปซื้อมาจาก ทั่วประเทศเวียดนามอ่ะเข้ามาในบ้านเขาปุ๊บนี่มีคนจีนมาดูมาซื้อไปหมดเลย
คนจีนมาตลอด หมายถึงว่าตอนนี้คือแทบจะไม่พอ
คือ ไม่พอค่ะเพราะว่าเวียดนามก็ใกล้จะหมดแล้วที่เหลือบ้านของเขาอ่ะมีแบบสิบห้าปียี่สิบปีเขาเก็บไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ไงเขาก็ไม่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 ได้ขายใช่ค่ะ
อ๋อเขาไม่เขาไม่ตัด เขาไม่ตัดขาย
ใช่
ทำจนต้นพ่อแม่พันธุ์ก็คือเขาจะเอาไว้เมล็ด
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆอ่ะคุณฝนท่านรบกวนถามนิดนึงถามแฟนเถ้าแก่เจืองนิดนึงว่า เหตุผลทำไมทำไมเถ้าแก่เจืองถึงคิดจะมาทำต้นนี้เป็นคนแรกรายแรกแล้วมีคนทำตามเยอะตอนแรกโดนต่อต้านไหมหรืออะไรไหม
À, họ ông có hỏi là tại sao mà mọi ngày mọi hồi nhà chị lại trồng cái này đầu tiên? Vậy hồi đó có nhiều người phản đối.
Ờ, có, lúc đầu có nhiều người phản đối là cái nghĩ là cây này nó chưa chưa bán được ấy,
Dạ,
chưa bán được thì là mọi người bảo là trồng cây này thì không bán được đâu. Thế lúc mà khi mà nó bán được một hai cây rồi thì bắt đầu mới làm nhiều,
dạ,
bắt đầu mới làm nhiều lên thì bán, bắt đầu mới bán nhiều cây từ năm hai lẻ năm, hai lẻ sáu
dạ,
là chị bắt đầu làm nhiều. Còn trước thì trồng có mấy cây thôi.
dạ.
Mấy cây đấy là trồng là lấy của Ủy ban tỉnh Vĩnh Phúc ấy, là nó có mấy cây to từ ngày xưa Pháp mang sang ấy. Đấy là trồng từ cái đấy thì bắt đầu khi bán được rồi đấy họ tỉnh họ họ bán một vài cây, họ bán ở cho cho bên Đồng Kỵ họ đóng đồ đấy, thì bắt đầu mình lấy cây đấy về trồng từ năm chín hai chín ba đến năm hai lẻ năm thì là mấy bà chị chị bán được một hai cây to to nó khoảng mười, mười hai triệu một cây, thì bắt đầu mới lấy quả giống của nó, bắt đầu mình mới xạ lên để mình bán cho dân từ năm hai lẻ năm, hai lẻ sáu là bắt đầu bán.
ตั้งแต่เขาได้ต้นแม่พันธุ์ตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามา
ฝรั่งเศสโอ้
ใช่ฝรั่งฝรั่งเศสเข้ามาอยู่เวียดนามอ่ะ
นานมากซึ่ง ครับ
แล้วตอนที่เขาปลูกทุกคนก็จะบอกว่า ต้นอันนี้ยังไงก็ขายไม่ได้
ยังไงก็ขายไม่ได้คือไม่เชื่อว่ามันจะแพง
ใช่ แล้วก็ อ่าถึงปีหนึ่งเก้าเก้าสาม
ครับ
ของเขาขายได้ แล้วก็เขาถึงจะขายเมล็ดพันธุ์ ตอนที่ปีสองศูนย์ศูนย์ห้ามันตอนนั้นน่ะต้นแล้วก็ไม้แพงมาก
แพงมาก
ถึงจะคนอื่นน่ะ
คนอื่นถึงปลูกตาม
ไปซื้อ ไปซื้อแล้วก็ไปขโมยเมล็ดของบ้านเขาอะไปขาย
อ๋อไปขโมยเมล็ดจากต้นต้นแม่นี้มา
ใช่ค่ะ ใช่ ไปขโมยเมล็ดจากบ้านเขาแล้วก็ขโมยที่สวนปราสาทที่เราไปดูที่เมืองฮานอยอ่ะ
ครับครับครับ
ที่ตอนนั้นน่ะตำรวจเต็มเลยทั้งวันทั้งคืนอะ
ครับ
เพราะว่าเออประมาณสิบเมตรก็หลายพันบาทแล้ว
อ๋อสมัยนั้นคือแพงมาก
สมัยนั้นนะ สมัยสองศูนย์ศูนย์ห้าค่ะใช่
ครับ คือตื่นตื่นตัวเลยว่ามันแพงจริงๆไม้ชนิดนี้แล้วมันขายได้จริงมีตลาดจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
วันหนึ่งนะครับผมแนะนำนะฮะอันนี้จากปากคนเวียดนามของแท้นะครับอันนี้คือกูรูนะฮะเป็นแฟนของเถ้าแก่เจียงซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่สายพันธุ์เวียดนามนะครับ เราได้คำตอบแล้วว่าเมื่อก่อนไม่มีใครเชื่อนะครับเมื่อก่อนนี่ก็คือว่าไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้นะฮะก็ใครปลูกไม้ชนิดนี้ถือว่าเป็นบ้านะฮะก็คือคิดว่าปลูกทำไมมันไม่น่าจะมีตลาดแต่ทุกวันนี้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่ามันน่าปลูกมากไม้ชนิดนี้มันแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วมันน่าปลูกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นที่ไหหลำที่เราไปดูทุกๆที่ตอนนี้เขาปลูกกันแล้วนะครับแล้วคนไทยปลูกกันหรือยังนะฮะตอนนี้คุณปลูกหรือยังตอนนี้คุณยังงงอยู่คุณยังงงทำไมนะครับข้อมูลข่าวสารมันมีเยอะแยะมากมาย search เข้าไปใน Google นะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกหลอกลวงและไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับไม่มีการล้อเล่นนะฮะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงและเรื่องใหญ่มากสำหรับประเทศไทยคือถ้าเราไม่ทำมันก็ช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านนะฮะประเทศพม่าประเทศลาวประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียตอนนี้เขาจะขยับแล้วนะครับวันนี้มีคนอินโดนีเซียมาติดต่อผมนะฮะคืออยากไปทำไม้ชนิดนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียขาย ตอนนี้เขาไปไกลกันมากแล้วแล้วถามว่าคนไทยปลูกกันหรือยังเนี่ยผมปลูกมาแล้วนะครับอันนี้ปีหนึ่งปลูกจากมือผมเองนะครับผมปลูกเองต้นเนี้ย คุณดูว่าปีหนึ่งมันโตได้เร็วขนาดนี้นะครับ
นี่จะมี
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามนิ้ว
มีน้ำมันยางออกแล้วเนี่ย
ไหนฮะมันมีน้ำมันยัง
นี่ค่ะ
อ๋อ
สีแดงๆเนี่ย
อันนี้เริ่มเริ่มมียางนะครับมีน้ำมันน้ำมันตัวนี้
มีกลิ่นหอมด้วย
ครับมันจะบ่งบอกถึงการที่ว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเข้าแก่นนะฮะอันนี้คือดีมาก
Nhựa đấy.
ไม้ชนิดนี้มันโตเร็วนะครับและมันแพงแพงที่สุดในตลาดจีนผมนึงอยากบอกนะครับกล้าบอกว่า สวนนี้นะครับหลายท่านเคยเห็นมาแล้วที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้กลับไปดูนะครับกลับไปย้อนดูปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับเมื่อปีหนึ่งที่ผ่านมาในคลิป YouTube แล้วก็ Facebook ที่ผมลงนะฮะ เราปลูกจริงทำจริงนะครับคือตอนนั้นที่คุณเห็นสูงขนาดนี้นะครับที่เรามาถ่ายกันตอนนั้นคือสูงขนาดนี้สูงประมาณสักเมตรเมตรกว่าๆได้นะครับประมาณเมตรเมตรกว่าแต่ตอนนี้ดูสิครับ สูงห้าเมตรหกเมตรนะครับห้าเมตรหกเมตรแล้วดูเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วในระยะเวลาแค่ปีหนึ่งผมถามว่ามันมีไม้อะไรในประเทศไทยที่โตได้เร็วขนาดนี้แล้วมีมูลค่าเพิ่มเนี่ยถามคุณฝนว่าที่เราไปดูกันวันนั้นน่ะคุณฝนถามตัวจริงดีกว่าว่าอายุสิบสองปีสิบถึงสิบห้าปีเนี่ยราคาซื้อขายที่ประเทศ
Cây mười hai năm mười lăm năm mà bên mình là cây bao nhiêu chị?
เวียดนามเท่า ไหร่
Cây mười hai năm nó tùy theo từng đất, nếu mà chất đất nó tốt thì vanh nó có thể lên đến bảy mươi
Hả?
là đã bắt đầu bán được rồi. Còn đến mười lăm năm có đất nào nó kém hơn thì thể mười lăm năm là đã bán được, cứ trung bình là cứ từ mười hai năm, mười, mười hai năm là bán được cây rồi.
Nhưng mà là một cây khoảng bao nhiêu chị?
Một cây tùy theo, ví dụ có cây lên đến ba mươi, bốn mươi ki lô gam.
Dạ.
Ừ. Có khi đất tốt thì có cây nó đến hàng bảy mươi, tám mươi cân.
ส่วน ใหญ่อะ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเวลาคัดเลือกต้นอะมันจะดูใน ข้างในด้วย
อยู่ข้างในด้วย
คือใช่
ครับ
ข้างในถ้าเป็นสีแดงแล้วก็แก่นใหญ่
เขาเรียกแก่นไม้แก่นไม้ถ้ามันใหญ่มันดีมันสวย
แก่น ถ้าแก่นใหญ่แก่นแดงแก่นสวยอะมันยิ่งแพงค่ะ
ครับยิ่งแพงราคา
ก็โลหนึ่งหลายหมื่นอยู่
หลายหมื่นบาท
ใช่แต่แล้วแต่นะ
แล้ว แล้วแต่
ก็มันมีเริ่มแต่ราคาต่ำถึงสูงแล้วแต่แต่พันไม้แล้วแต่
ครับ แต่ยังไงก็แพงอยู่ดี
ใช่แพงค่ะแพงมาก
ยังไงก็แพงอยู่ดี
Nếu mà những cây mà nó gần nước ấy, ví dụ nó thấp, nó gần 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 nước thì nó có thể nó lớn nhanh hơn.
ต้นที่ อยู่
Nó lớn nhanh hơn thì nó thu hoạch nhanh hơn.
คือคือถ้าต้นที่ใกล้ๆน้ำมันจะโตเร็วกว่ามันก็น่าจะโต
แล้วแก่นมันจะเร็วไหม
แก่นมันก็เร็วกว่า
แก่นมันก็ เร็วกว่า
Càng càng gần nước nó ưa ẩm ấy thì nó nó sẽ càng lớn nhanh.
ใช่
Còn nếu như mà
เขาบอกว่าใกล้ๆน้ำอะเขาชอบ
ใกล้ๆน้ำจะชอบจะดีแล้วชอบแดดจัดแบบนี้
ความชื้นความชื้นใช่ แบบจะใช่ใช่ถูกแล้ว
แดดจะจัดแบบนี้เขาชอบมากนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่เห็นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยไอ้ตอนนี้ปกติไม่เป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นฤดูอื่นเนี่ยตอนนี้มันคือเป็นช่วงผลัดใบนะฮะเขาจะผลัดใบปีนึงจะผลัดใบครั้งหนึ่งเหมือนยางพาราผลัดใบพอผลัดใบเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะเริ่มแตกใบใหม่นะครับอย่างที่เห็นนะฮะตัวนี้เริ่มแตกใบใหม่แล้วนะครับอันนี้คือผลัดใบไปแล้วใบร่วงหมดนะครับตอนแรกโกลนไม่มีใบเลยนะฮะโกลนไม่มีใบเลยสักต้นเลยคราวนี้เขาจะแตกผลัดใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้จากนี้ไปก็จะเขียวปื้อทั้งปีนะฮะ
ใช่
ที่เห็นนี่คือช่วงฤดูแล้งฤดูผลัดใบนะครับอย่าอย่าเพิ่งตกใจนะฮะว่าเฮ้ยทำไมพามาสวนเนี้ยมันจะโตเร็วได้ขนาดนี้ทำไมไม่มีใบกันนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงอยากให้คนไทยเนี่ยปลูกเพราะว่ามันดีจริงคุณฝนก็เคยพาผมไปดูแล้วต้นสิบสองปีสิบห้าปีที่อยู่ข้างบ้านเท่าแก่เจียงราคาเท่าไหร่นะครับต้นนั้น
ห้าแสนกว่า สองสามแสนแล้วรากของของคุณเจืองอ่ะที่ดินเขาเขาดีแล้วก็เขาดูข้างในแล้ว
ตีตีเป็นเงินไทย
มันแก่นข้างในมันใหญ่มากสีแดงสวยมาก
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อันนั้นตอนนั้นหนูจำถ้าหนูจำไม่ผิดก็ประมาณสองแสนกว่า
สองแสนกว่าบาท
ใช่สิบสิบปีนะต้นสิบปีนะ
สิบปีต้นสิบปี
แต่
ต้นสิบปีสองแสนกว่าบาทนะครับที่ที่สวนเท่าแก่เจืองนะสวนเท่าแก่เจือง
ใช่แต่ต้นต้นที่สามสิบปีของเขาเขาจ่ายหลายล้านแล้วเขาไม่ขาย
อ๋ออันนั้นคือ
ที่ต้นที่รอบๆมีเหล็กแล้วก็ดันไฟเข้ามา
ใช่ ใช่เราเคยไปดูกัน ไอ้ตัวนั้นใหญ่จริงใหญ่จริงนะครับต้นสามสิบปีผมไปดูมาแล้วนะครับโอบสักประมาณนี้ครับสามสิบปีแต่ฟังราคาดูแล้วน่าจะประมาณสิบล้านบาทก็คงจะไม่ขายนะฮะของเท่าแก่เจืองเพราะว่าแค่เขาเก็บเมล็ดจากต้นนี้นะครับต้นแม่พันธุ์ชั้นดีของเขาเนี่ยเขาเจาะดูข้างในแล้วนะครับว่ามีแก่นเยอะมากนะครับไอ้ตรงช่วงกระพี้ไม้เนี่ยแค่ประมาณสักนิ้วกว่าเองนะที่เหลือข้างในนี่คือแก่นล้วนๆเขาก็เลยใช้ต้นนั้นนะครับมาเป็นต้นพ่อแม่พันธุ์ในการที่จะเก็บเมล็ดต่อมานะฮะใช้ต้นพันธุ์ดีนะครับเก็บเมล็ดเพราะไม้ชนิดนี้เพาะมาจากเมล็ดดีที่สุดนะฮะมันจะมีรากแก้วมันจะมีรากแก้วมันมันไม่ได้เหมือนพืชชนิดอื่นที่สามารถปักชำแล้วไปปลูกได้มันไม่มีรากแก้วเนี่ยไม้ยืนต้นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีรากแก้วฝนตกพายุมาลมพัดมาล้มหมดนะฮะแฟนเท่าแก่เจืองเนี่ยให้เขาฝากให้คนไทยหน่อยว่าไม้ชนิดนี้มันน่าปลูกและอยากปลูกแล้วเขาสามารถจะช่วยในเรื่องของการตลาดได้ไหมเราเราทำร่วมกันระหว่างไทยกับเวียดนามร่วมกันทำร่วมกันขายส่งไปยังประเทศจีน
เนี่ย ใช่ เยอะ Đầu cái chị nói vì người Thái là là trồng cây sơ đỏ này lợi ích kinh tế như thế nào á? Rồi sau này ờ, cây lớn là mình mua gỗ như thế nào ấy. Chiều nói tiếng Việt rồi xong em nói.
Ờ, cây này ở bên Việt Nam mà nó có lợi ích rất cao và nó là cây cây lợi ích cao nhất của, của Việt Nam. Ví dụ một cây này nó một cây sưa của này sưa đỏ của Việt Nam đánh đổ một rừng cây keo luôn. Đấy, một rừng cây keo mới chỉ làm được một cây sưa, đánh đổ một cây sưa đỏ, đã bán một cây sưa đỏ đã bằng một vườn keo, rừng keo mới thu được một cây sưa đỏ. Tức là giá trị kinh tế của nó rất cao. Ờ, nhiều người dân Việt Nam đã làm giàu từ cây sưa này rồi. Còn tỷ lệ cái, cái bán cây này thì cứ từ mười, mười năm trở ra là đã được thu hoạch. Mà mỗi cây bình quân từ mười năm trở ra nó khoảng từ ba mươi đến năm mươi ki lô gam một cây, thì một cây có thể bán từ hai mươi đến hai mươi lăm triệu tiền Việt. Đấy, còn nếu có đặc biệt mà nếu có cây nào mà đất nó tốt, nó to hơn thì có thể cây nó đến hàng năm mươi bảy, năm mươi đến sáu mươi triệu một cây. Đấy.
เขาบอกว่าเสือดอกเป็นต้นมันเป็นไม้ที่เอ่อแพงที่สุดในประเทศเวียดนามเป็นไม้แพงที่สุด
และแพงที่สุดในจีนด้วย
ใช่แพงที่สุดคือไม้เสื้อดอกต้นเดียวอ่ะ เท่ากันราคาจะแพงกว่า ไม้ไม้ที
แพงก่ว่าปลูกไม้อย่างอื่นทั้งภูเขา
ใช่ปลูกทั้งภูเขาใช่ถูกต้อง
ปลูกอันนี้คือเรื่องจริงนะครับจากคนเวียดนามจากคนที่ปลูกมาแล้วนะครับตัวจริงเสียงจริงบอกเลยว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้เสือดอของสายพันธุ์เวียดนามเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสายพันธุ์เวียดนามสายพันธุ์จีนก็แล้วแต่แพงนะครับแพงมากเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงขนาดไหน ขายต้นหนึ่งนะครับต้นอายุสิบห้าปีขายต้นหนึ่งแพงกว่าปลูกไม้สักทั้งภูเขาครับ
ใช่
ขายไม้สักทั้งภูเขายังไม่เท่าขายไม้อันนี้ต้นเดียวนะฮะหลายล้านบาทนะครับ
Có cây có cây mà đất nó tốt.
แล้วก็เอ่ออีกแปดปีแปดปีขึ้นไปเขาก็จะเป็นคนมาดูลายไม้เองแล้วก็จะซื้อขาย ซื้อส่งไปประเทศจีนเองค่ะ
ไม้ที่ผมปลูกไว้บอกเขาหน่อยว่าทั้งประเทศไทยตอนนี้ปลูกเป็นล้านต้นแล้วนะล้านต้นซื้อไหวไหมเป็นล้านต้น
Ờ, ông bảo là ở Thái ờ, trồng rất nhiều rồi mình có mua hết đó, sau mình có mua hết đó.
Mình mua hết chứ. Tức là thu mua theo cây là từ lõi được cái đâu mình thu mua đến đấy, chứ không phải là nó bán một loạt tất. Lựa cây nào đủ tuổi để mình mình khoan thăm mà cây đủ tuổi để làm gỗ được thì là mình sẽ mua. Đấy, thì là mua hết luôn, nhưng mà mua theo theo từng cây, tức là to, cây nào to mình mua, cây nào nhỏ mình lại trồng tiếp, mình nuôi tiếp, khi nào lớn mình lại bán.
เขา
Hầu như là mua hết.
เขาบอกว่าเวลาปลูกเยอะเท่าไหร่เขาก็ซื้อหมดแต่ว่าเขาต้องดูลายไม้แล้วก็เหมือนถ้าสวนไหนอะไม้ต้นไหนที่ขายได้ก่อนเขาก็จะตัดก่อนแล้วก็ไม้อันไหนเอ่อยังไม่ได้ยังไม่ได้ราคาเขาจะแนะนำให้เลี้ยงก่อนถึงเวลาเขาจะมาตรวจดู